เราเราไม่ได้คิดเลยค่ะ เพราะเราไม่ได้กังวลเรื่องประเด็นนั้นเลยอะค่ะ แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจะมีเรื่องเส้นเงินเรื่องอะไรเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม
แล้วก็จริง ๆ ก็อย่างที่บอกค่ะว่าพรรคไม่ได้เกี่ยวข้องในประเด็นของสวอยู่แล้วค่ะ ได้คุยกับทางผู้ใหญ่ของของพรรคนะคะ
อืม
แล้วก็ท่านยืนยันอยู่แล้วว่าที่ผ่านมาเนี่ยก่อนที่จะเริ่มเรื่องนี้เลยมีการพูดเฉี่ยวทางเราเนี่ยตลอด
ครับ อืม
แต่เราก็ถือคติว่าอ่ะเรานิ่งเราไม่ได้เอ่ยชื่อที่เป็นพาดพิงให้เสียหาย แต่ทีเนี้ยรอบนี้เป็นการเอ่ยชื่อชัดเจน
ครับ อืมอืม
ทั้งชื่อพรรคทั้งชื่อท่านหัวหน้าทั้งท่านเลขาด้วยเนี่ยเราก็เลยได้คุยกันแล้วก็ทางฝ่ายกฎหมายบอกว่าแบบนี้ยังไงก็ต้องฟ้องค่ะใช่
ครับคือคือแปลว่าก่อนหน้านี้ที่โอเคล่ะอาจจะมีคนพูดถึงว่าสวสายสีน้ำเงินอันนี้ถือว่าเฉยๆถูกไหมฮะทางพรรคไม่ได้ว่าอะไร
ใช่ค่ะใช่
อ๋อแต่พอเอ่ยชื่อปุ๊บอันนี้ไม่ได้การแล้ว
ในการที่จะจะใช้คำว่าสวสีน้ำเงินหรือว่าเป็นสวเลือกตั้งอะไรแบบไหนอะไรก็ตามแต่เนี่ยค่ะคือความหมายคืออันนี้ก็คือเป็นเหมือนฉายาที่ทางสื่อมวลชนให้ถูกไหมคะ
ครับ ครับครับครับ
อันนี้ก็เป็นการเรียกกันเป็นการเรียกกันแต่ว่าทีเนี้ยในครั้งเนี้ยเป็นการเอ่ยชื่อเลยว่าเป็นพรรคภูมิใจไทยมีเป็นกระบวนการนั้นกระบวนการนี้อันนี้อันนี้ถือว่าไม่ไม่ถูกต้องแล้วค่ะอันนี้เราก็ต้องใช้สิทธิ์ปกป้องพรรคของเราด้วยค่ะ
อืม อืม ครับ